เขาเรียกว่าอาหาร street food ของอินเดีย panipuri ดูจนอยากกินน่ะ เลยต้องหามาลองกินนี่เลย เขามาแต่ว่าเขาไม่มีไส้มาให้ เราต้องทำไส้เอง เขามีแต่น้ำซอสแล้วก็ลูกปานี่เนี่ย ให้เรา สามสิบ ลูก ข้างในมันก็จะมี panipuri สามสิบ ลูก บุนดิ sweet chutney panipuri masala ข้างใน แต่มันไม่มีไส้ไง มันฝรั่งอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย มันฝรั่งเราก็ต้องไปหาซื้อเอง ซึ่งมันจะมีน้ำมาให้เรา เดี๋ยวมาลองทำกันดู ไม่เคยกินเหมือนกัน รสชาติจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาลองดู ทำถูกหรือเปล่า ก็ไม่รู้นะ เปิดกล่องดูกัน ว่าข้างในมีอะไรบ้าง อันนี้สั่งมาจาก Shopee นะ กล่องใหญ่อยู่เหมือนกัน ตอนแรกนึกว่ากล่องเล็กนิดเดียว กล่องใหญ่มากๆ ดูดิ สองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งแล้วก็สามร้อย เกือบสามร้อยบาทอ่ะ นี่ ข้างในก็จะมี อะไรเนี่ย อ่า อะไร ฮาลาพานี่มาซาล่า ให้หนึ่งแพ็ค ข้างในเป็นผงผงหนึ่ง ก็มี Red Chutney Masala ให้หนึ่งถุง เอ่อ อันนี้ร้อยกรัม แต่ว่าอันนี้ พานี่มาซาล่า ห้าสิบกรัม แล้วก็มีลูกปานี่ให้สามสิบลูก อย่างนี้ แล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งก็คือนี่ ฟิกกี้ อะไรก็ไม่รู้สักอย่าง เนี่ย เป็นเม็ดๆข้างใน สามอย่างที่อันเนี้ยน้ำที่เราต้องมาทำเอง ลูกปานี่สามสิบลูก แพ็คมาอย่างดีเลยดูดิ เดี๋ยวเราค่อยแกะเพราะว่าเรายังไม่ทำไง เดี๋ยวเราค่อยแกะเอา เราแกะตอนกิน ยี่ห้อนี้ ส่งมาจากอินเดีย ร้านใน Shopee ก็ไปหาซื้อกัน แต่มันมีหลายยี่ห้อมากเลยนะ บางอันก็แบบ แปดเก้าสิบอะไรอย่างนี้ก็มี ร้อยนี้ก็มี แต่ว่าอันเนี้ยสองร้อยห้าสิบ ของอินเดียแท้ๆเลยนะ เนี่ย จากนิวเดลี นี่เราก็จะใส่
เดี๋ยวลองทำ
เอ่อ น้ำเปล่าลงไปหนึ่งลิตร หยิบทัพพีมาเทีย เนี่ยประมาณหนึ่งลิตร ก็ใส่น้ำเปล่าลงไป เขาบอกว่าให้ใส่ chill water มันต้องเย็นไหม ไม่เย็นหรอกนะ แล้วก็ใส่ฮาร่ามาซาล่าลงไป เรียกถูกปะ ฉีกเลย ปึ้ง คนเนี่ย ใส่แล้วก็คนใช่ปะ นี่เขาบอกว่าให้ใส่น้ำหนึ่งลิตร แล้วก็ใส่ไอ้ผงเนี่ยทางนู้น แล้วก็ ใส่ไอ้นี่ลงไป ดมก่อน นี่มันจะเป็นผง กลิ่นแบบไอ้นี่เลยอะ เออ อะไรวะ ผงกะหรี่ เนี่ย มันผงกะหรี่ คนทำไมยังไม่ได้ใส่เลย เอาคน กลิ่นแบบผงกะหรี่ นี่
เหมือนเขาเรียกเลยอ่ะ
เฮ้ย ดูดิ เดี๋ยวให้ดู นี่ ใส่ลงไปหมดเลย เขาบอกหรือใส่เท่าที่เราแบบชอบ แต่ก็ไม่รู้ว่าใส่มันหมดเขาให้มาว่าเขาต้องตวงให้เราแล้ว คิดว่าโอเค เอา มิกกี้เข้าบ้าน เอาหมาหนีเที่ยวแป๊บนึงนะ หลังจากที่เราจะทำน้ำไอ้นี่ไปแล้ว น้ำน้ำเนี้ย ที่เราจะต้องใส่ในในปานี่อ่ะ ต่อไปเขาก็บอกว่า red chutney red chutney masala ให้เราใส่น้ำ สี่สิบมิลลิลิตร ลงไป แล้วก็ใส่ผงลงไป โอเค ใส่น้ำลงไป ในนั้น ชื้อ ลงไป แล้วเราก็ใส่ผง chutney masala แล้วแล้วเวลากินเรากินแยกกันเหรอ กลิ่นแบบ กลิ่นแบบบอกไม่ถูกอะ กลิ่นมันเหมือนอะไร บอกไม่ถูกเลย ใส่ลงไปหมดเลยเหรอ เขาให้มาก็ใส่หมดแหละ ไม่รู้อะ ให้มาก็ใส่หมดเลย นี่ เอาอันนี้แหละคน อ่ะ อ่ะ คนให้มันเข้ากันที
ใคร
อ่ะ แล้วเราเอามันไปไหนนี่คือเรากินแยกกันอย่างเงี้ยหรอ ก็คือ
เรียงเลย
เออ อะไรวะ ฟิกกี้ เนี่ย มันเป็นแบบอย่างเงี้ย คือเราต้องแช่จริงดิ เนี่ย เขาบอกให้เราแช่ เหรอ กินดูดิ
กินทำไมเนี่ย
สองนาทีเขาบอก หืม มันก็กรอบแล้วนะ คือแช่ในน้ำ อุ่น จริงเหรอ เนี่ย ให้เราแช่ในน้ำอุ่น สองนาที แล้วก็เอาน้ำออก ถูกเลยนะ ใส่ลงไปเลยนะ
คอนฟลิกต์นะ
ใช้มือเลย สองนาที จับเวลา
จะได้เป็นเหมือนคนอินเดีย
จับเวลาสองนาที จะทำไส้กัน
หนึ่ง
ด้วยมันฝรั่ง เยอะไปเปล่าไม่รู้ สองหัว เยอะไปเปล่าวะ เอาออกหน่อยไหม หรือว่าได้ เอาออกนิดนึง ใช้มือเลย ใน ใน ในนั้นที่ดูมา ใช้มือแบบนี้ ปาบปาบ
ทำไมเราไม่ใช้ที่บดอ่ะมันจะไม่ง่ายกว่า
อ๋อ original ใช้มือก็ใช้มือดิ ล้างแล้ว นี่ มันจะได้แบบ อุ๊ย
ได้ดู
กระเด็น ล้างแล้วแล้วก็อีกอย่างก็กินเองด้วยเราก็ไม่ซีเรียสนะ แล้วก็ปั๊บหยิบพริกไทยมาเอาพริกไทยต้องใส่ แต่ว่าเราไม่มีนั่นนะ chili powder เราจะมีแต่พริกป่นแบบเผ็ดมากเราก็เลยไม่ใส่เพราะว่า เดี๋ยวมีเด็กน้อยกินด้วยจะกินไม่ได้ก็เลยไม่เอา ใช่ใส่ลงมาเลย
ใส่เยอะ
แล้วแต่ที่เราชอบปริมาณที่เราแบบ
ไม่ชอบ
ใส่อีก
ไม่ชอบ
นี่ใส่นมเข้าไปแล้วก็ <laughs> ก็เป็นมันบดเลยค่ะ โอเคอ่ะเก็บ
โอ้ยได้
แล้วก็ใส่หัวหอม
กินได้ไหม
ลงไป
พี่ชอบกินนี้ไหม
ไม่ต้องใส่เยอะเราอาจจะไม่ได้ชอบรสชาติหัวหอมมาก เราก็ใส่
หอมต้ม
เขาใส่อะไรอีกอะจำไม่ได้แล้วว่า
ไม่อยากลองชิมไหม
ใส่ผักชีด้วย
ไอ้ลองชิม
เขาใส่บอกไม่รู้แต่ว่าเราใส่เราอยากได้รสผักชีเลยมากิน เพราะว่าเราโอ้ยหล่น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 ลงไปในน้ำแล้ว เราทำแล้วมันเหลือไงเอาไปเอาไป ล้างก่อนเดี๋ยวแป๊บเดียวล้างมือก่อน แต่ว่าเขาใส่อะไรอีกอะ ใส่พริกไทยแล้วอะไร
เกลือ
อ๋อเกลือด้วยเราเราเพิ่งสั่งเกลือสีชมพูมาเราใส่เกลือชมพูหยิบเกลือหิมาลัยเรามา ใส่ได้หรือเปล่าไม่รู้แต่ก็ใส่ดีกว่า เพื่อมีความรู้สึกเป็นอินเดีย
ใช่มันจะดีกว่า แต่กินชมพูแล้วมันอินเดีย่อะ
นี
นี่
หยิบมาให้เร็ว
เกลืออินเดียเปิดเปิด
เดี๋ยวเพิ่งเปิด
นี่ หน้าตาดูดีใกล้ได้กินแล้วใกล้ได้กินแล้วใส่เกลือลงไปประมาณหยิบมือ
แล้ว
เกิน
หยิบมือไหม ประมาณนี้นะเกลือชมพู อ่ะปิดฝา นี่เป็นการใช้เกลือชมพูครั้งแรก สั่งมาวันกว่า เฮ้ยนี่สองนาทีย่างเกินแล้วเอาเทน้ำออก เดี๋ยวนะแล้วมันก็พองแล้วมันนิ่มๆอ่ะแล้ว
น้ำไปเทน้
มันน่าจะใส่ลงไปในน้ำแบบนี้ คิดว่านะมันน่าจะใส่ลงในน้ำนี้
จะมาหมดเลย
เทเลยแล้วกัน หรือเปล่าวะเทหมดเลยใช่แบบก็ไม่รู้แต่ใส่ลงไปแล้วโอเค เฮ้ยดูอินเดียมากเลยนี่อันนี้คือมันฝรั่งบดที่เราทำเอาไว้แล้ว
ดูอินเดีย
อร่อยไหมชิมดิ จืดๆอะ จืดๆใส่เกลืออีกใส่เกลืออีกโอเคไหม เทอีกนิดนึง มันนิดเดียวนิดเดียวอย่าเยอะ อีกนิดนึงอีกนิดนึง
นิดเดียว
อีกนิดนึงอีกนิดนึงว้าเยอะเกิน
บอกว่านิดเดียว ก็อีกที
ปิดปิดฝาอย่าให้มันชื้น มันก็คลุกคลุก เอาพริกไทยมาใส่อีกนิดนึงอะ เฮ้ยนะอย่าไปคนมันพอแล้วได้แล้ว ใส่อีก โอเค เออ อร่อยสุดอะมันฝรั่งอะ มันน้อยไปแบบว่าเราใส่อีกไหมเราใส่ให้หมดเลยไหมมันฝรั่งอะไหนเราก็ทำแล้วไง อืมอร่อย
ไหนลองชิมด้วย
ใส่ให้หมดเลยไหม หมดเลยแล้วกันอย่าไปเหลือเพราะว่าทำแล้วเนี่ย อีกนิดเดียวเอง
อืม
อร่อยมาก
อืม
เอาเอาเกลือนี่อ่ะแม่ใส่เองเลย
ที่มือแม่อร่อยมาก
น่าเกลียดมาก ขี้มือแม่อะไรอร่อย ถ้าไม่ได้ขี้มือแม่ไม่เค็มอร่อยหรอกบอกให้
เพราะว่าแม่แม่ใช้มืออยู่นี่ แม่ที่มือแม่อร่อย
ดูดิ ดูหน้าคน ไปดูหน้าคนว่าแม่
ว่าตรงไหนฉันบอกว่าที่มือแม่อร่อย
นี่มันชม
อ่ะ ฝึกเอาไว้เดี๋ยวถ้าหมดโควิดเดี๋ยวพาไปเที่ยวอินเดียนะตอนนี้เรามีส่วนผสมมีมันฝรั่ง มี ชัตนี่ มีน้ำ มอสซาร่าแล้วเราก็มี ลูกปานี่โอเคเดี๋ยวดิ มันฝรั่งที่เราทำเตรียมไว้ น้ำอะไรนะอะไรนะ ชัตนี่ใช่ไหม อ่าใช่ชัตนี่มาซาล่าแล้วก็อันนี้น้ำอะไรนะอะไรมามาซาล่าสักอย่างอันนี้โอเคเราพร้อมกินแล้ว เริ่ม จะอร่อยไหมคิดว่าอร่อยไหม
อร่อย
คิดว่าอร่อยไหม
มัน
ลองดูพร้อมกิน พร้อมกินเอาถือถ้วยแล้วก็มายืนล้อมรอบอ้าเจ้าเจ้า panipuri มาพร้อม
เขาไม่ได้พูดเลย เขาไม่ได้พูดเลยเขาก็ยืน
อันนี้ ป๊อก ทำไมในรูปป๊อกง่ายวะ นี่
โอเค
ไม่มันป๊อกให้ใส่ไปได้เลย ป๊อกเสร็จปุ๊บใส่ไอ้นี่ลงไป
จริง อีกกินก่อนไหม
ใส่เยอะน้อยแค่ไหนไม่รู้เราก็ใส่เท่าที่แบบเราเออเดี๋ยวใส่น้ำไม่ได้ เราไม่รู้ใส่ไง
ว่าที่มือสุดยอด
ใส่ไอ้นี่นิดนึงเหรอ
นิดนึงเหรอนิดนึงตรงไหนนี่
แล้วก็ใส่อันนี้
นี่เยอะแทบตาย
เอา กิน
คำเดียวนะที่ต้องคำเดียวเป็นแบบอินเดีย
เอา
ฮึบ
เอากิน อืมเป็นไง รสชาติ ครั้งแรกกับปานิปุรี
หวานเค็มเผ็ด
ไม่เผ็ดแล้วเผ็ดกับอะไรยังไม่ได้ใส่อะไรเผ็ดเลยอ่ะ
อร่อย
อร่อยไหม
จะได้
ใช้ได้โอเคสุดยอด
เป็นไปได้ไง
อืมอร่อย
เดี๋ยวถัดไปแล้วก็ป๊อกนะป๊อกป๊อกป๊อก อ่ะถือให้หน่อย
อ้าวไส้หาย
ป๊อกเสร็จ ใส่ไส้ลงไป เออใช่ก็ใส่นี่จริงเนี่ยเห็นเนาะวันนั้นอ่ะ อ่ะ
เอาผัดขึ้น
เอากิน ใส่ใส่
กัดครึ่งได้ไหม
แต่ก็ไปหมดปากอีกบอกว่าใส่หมดอีกเนี่ย
เขาบอกให้กินทีเดียวไงนะนั้นว่า ในเว็บนะเขาบอกว่าคนที่เป็นแม่บ้านเนี่ยเขาบอกกินทีเดียวกัดเข้าไปทีเดียวเลยมันจะได้ไม่เลอะเอออ้ำ อร่อยไหม รสชาติรสชาติแถลง
อืมมันอร่อยเพราะนี่แหละ
มันอร่อยเพราะไอ้นี่ป้าบอกว่าน้ำไอ้เนี่ยอะไรนะ
ลงมาแล้วมันเติม
เขาบอกว่าน้ำชัตนี่อร่อยป้าบอกชัตนี่อร่อยโอ้อร่อยจริงนี่คนรอกิน
โอ้ย
อ่ะอ่ะ
น้ำมันไม่เข้าปากเลย
ต้องกัดทีเดียวแบบคำเดียวเลยอ่ะ
คืออย่าง
เนี่ย คำเดียวเลย
อร่อยจะตาย
อืมอย่างนี้กินถูกต้องแล้วก็ซดน้ำด้วยซดน้ำ นี่น้ำนี่เขาก็ไม่มีต้องซดน้ำบอกไม่ถูกว่าอร่อยไหมเดี๋ยวรอคนบอกแป๊บเดียวแป๊บเดียว
คำใหญ่มาก
ตอนนี้ลูกค้าเราเยอะมากเราแบบมีคนรอคิวหลายคนอร่อยไหมอร่อยไหมบอก
ใช่อร่อย
สุดยอด panipuri อินเดีย
แต่ว่าคำใหญ่ไปหน่อย
จริงรออยู
อร่อย่ไหมครับ
ต้องพูดด้วยเวลาพูดแบบอันนี้นะ
จริงรออยู่
ถ่ายดูใกล้ๆ
อย่างนั้นแหละ
โอ้โหนี่ทำขายไม่ทันเลยอ่ะ
อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
ให้ให้จริงก่อนนะ
เอาคนละหลายลูกนะ
ป้า
รีบกินน้ำเลย
ได้กินคนละห้าคำอ่ะเอาจริงเอา
เขาต้องรีบพูดเลยนะพอกินเสร็จ
นี่มีน้ำเยอะๆแล้วค่อย นี่น้ำหยิบน้ำ
อ่านี่อ่ะมาของป้ามา
นี่เป็นเทน้ำเลยเทน้ำ
เอาป้ากิน
รดน้ำ
โอเคอ่ะใครเอาอีกป้าจริงเมนเอาอีกมา โหขายดีเห็นไหม
อ่า
ขายดีเหมือนแบบ
อันนี้เหรอ
อ่าที่ street food แบบอินเดียเลยเห็นไหมขายดีเห็นไหม
น้ำด้วยเหรอ
โอ้สดน้ำด้วยเนาะถ่ายรูปเนาะสดน้ำสดน้ำถ่ายรูปด้วยเนาะสดน้ำ
มีอยู่แค่
พอแล้ว เอาเปรี้ยวเปรี้ยวดีอร่อย
อ่า
อร่อยอยู่
ของปั๊บของปั๊บ อร่อยเห็นไหมถ่ายนี่นี่นี่
อืมมาแล้ว
อ้าวกินอ่ะ
ต้องถ่ายอีกไหม
นะคะยังไม่ได้กินเลยกินด้วยสิ
ได้แล้วพอแล้ว